วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า ตอนนี้เรามาถึงเมลบี เมลบีทรอนนะครับ อันนี้เป็น วี สอง Supercharger นะครับแล้วเรากำลังชาร์จที่นี่ แล้วก็เนี่ยที่นี่นี่ก็ปิดหมด ทุกอย่างปิด เมลบีเซ็นเตอร์ก็ปิดเอ้ยอันนั้นมันมี Hypercharger อืม Hypercharger นั้นมันน่าจะชาร์จเร็วกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย Hypercharger นี่มันน่าจะชาร์จเร็วกว่า แต่ว่า ตอนนี้นะเราใช้ วี สอง Supercharger แล้วก็เนี่ยผมจะให้ดูเลยอย่างนะ เมื่อกี้เรามี สิบสามเปอร์เซ็นต์ตอนเรามาถึงนะครับ แล้วถ้าเปอร์เซ็นต์มัน ไม่ต่ำไป เนี่ยมันมันไม่มันไม่ heat up นะครับ มันอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาตั้งนานเลยนะ ถึงแม้ว่าเราขับเร็วหน่อย อ่าแต่ว่าถ้าแบตเตอรี่มันตกเร็วไป มันจะกลายเป็น heat up แต่ว่าตอนนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น วี สอง Supercharger มันมีมันอาจจะมี limit ที่กระแสนิดหน่อยนะก่อนนี้เราได้ตั้ง สามร้อยเก้าสิบ แอมป์ อันนี้มันเป็น สามร้อยเท่าไหร่เนี่ย สิบหก แล้วก็เราไม่ได้ ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ มันเป็นแค่ ร้อยสิบห้า แต่ว่า อันนี้มันอาจจะดีกว่า นะครับ เพราะว่าถ้ากระแสมันไม่สูงไป มันก็ไม่ค่อยมีความร้อนเยอะ แล้วมันกลายเป็น เราไม่ rapid gate แล้วก็เราก็จะได้ flat charging curve แล้วมันก็อาจจะไม่ overheat และสรุปแล้ว ถ้าเราต้องการชาร์จถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเร็วกว่านะครับ นี่แหละ ลองดูนะเป็นยังไงเนี่ย โอ้เนี่ยตอนนี้เรารับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วตอนนี้เรามีเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวสูงไปเออคุณเห็นไหม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์โอเคนี่เบย ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ แล้วก็เนี่ย ที่มันสำคัญนะครับคือ เพราะว่าเราชาร์จช้าหน่อย แบตเตอรี่มันไม่ร้อนไป สี่สิบหก องศา ถ้ามันถ้ามันโดน สี่สิบแปด นั่นมันจะแย่นะครับ เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เรารับ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ มันก็ยังดีนะเนี่ย ใช่ ก็แปลว่าผมคิดว่าตอนนี้เราได้ชาร์จ โอเค เราได้ชาร์จ สิบห้า นาทีนะ แล้วก็เราชาร์จไปถึงนี่แล้วว่ะ แปลว่า charging session นี่มันน่าจะเร็วกว่า ครั้งที่ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งที่แล้วนะ อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออเราใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาทีคราวที่แล้วเราใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที แปลว่านี่ สาม นาทีเร็วกว่า เราต้องใช้ วี สอง Supercharger นะ ถ้าเรามีโอกาสนะ โอเคป่ะ ต้องไปแล้ว โอ้เนี่ย ตอนนี้องอุณหภูมินะมันเป็น สี่สิบหก องศานะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูว่าเรามี regen เท่าไหร่นะ เนี่ย โอ้ เกือบ ห้าสิบ กิโลวัตต์ <laughs> แล้วก็เนี่ยปกตินะครั้งอื่นนะมันจะตอนเราหยุดชาร์จมันจะเป็น สี่สิบแปด องศา ตอนนี้เป็น สี่สิบหก มันก็ดีกว่าตั้งเยอะนะครับ ก็แปลว่าเนี่ย เราพบเจอแล้วนะว่าเราจะต้องพยายามใช้ ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ charger มันจะดีสุดนะ ตอนนี้เรามาถึงเอ่อ end point แล้วนะ ทางใต้สุดมอลเมอร์แล้วก็ตอนนี้มันมัน cold gate นิดหน่อยเอ้ยหรือว่าเราเปอร์เซ็นต์มันสูงไปนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ๋อ แปลว่าเราไม่ได้ ร้อยสี่สิบ กิโลแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะได้ไม่ heat up แบตเตอรี่เยอะไป อืม โอเค อย่างนี้มันก็ดีมั้งเนี่ย ปกติผมไม่มาที่นี่เลยนะ ก็นานๆครั้งหนึ่งจะมาที่นี่เพราะว่าเราอยู่ เรากำลังพักที่โยเตบอยแล้วก็มาที่นี่อ่ะก็ ก็ดีมีที่ชาร์จหลายอันแต่ว่า อืม Circle K มันเป็นเขาปิดไม่ให้เขาเข้า เพราะมันมันดึก ถ้าถ้าเป็นหลังจากหกโมงเช้าก็จะเปิดนะครับเนี่ยมันจะมันจะมีป้ายนั่นนะแบบว่าเขาปิดทางเข้า แล้วถ้าเราจะซื้ออะไร เราจะต้องซื้อจากช่องเนี่ยแค่นั้นอะเข้าไปห้องห้องน้ำไม่ได้เออโอเค แต่ว่าโตโยต้านะ มาถึงนี่แล้วนะ ไกลแล้วนะเนี่ย ตั้ง เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร มันยังไม่ชาร์จช้า ยังไม่มี throttle โอ้ก็ดี ขอให้มันไม่มี throttle นะ <laughs> จนถึงเราเสร็จนั่นน่ะหานี่วะเฮ้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันเริ่ม throttle ตอนนี้เหรอเนี่ย มันเร็วไปนิดหน่อยนะเนี่ย ฮะ โอเค เราจะขับไปเฮลซิงบอยแล้วก็ขอให้มันไม่เป็นปัญหานะที่เฮลซิงบอยนะครับ อ๋อ โอเคอ่าตอนนี้ผมเข้าใจนะครับเอ่อว่าผมได้คิดผิดนะ ผมแบบเข้าใจผิดที่โตโยต้าเขาส่งอีเมลมาให้ผมนะ เพราะว่าเอ่อผมก็พยายามนับทุกครั้งตอนเราชาร์จนะว่า โอเค เราเติมกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ได้รวมแล้วมันเป็น สองร้อยหกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง แล้วก็ครั้งที่ สาม เราชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะ เราเติม สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า Toyota เขาจะบอกเขาบอกว่ามันเป็นมันจะมันจะ limit หลังจาก สามจุดแปด cycle แต่ว่าเขานับหนึ่ง cycle เป็นชาร์จจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ผมไม่เข้าใจตอนแรกอะผมเข้าใจผิดนะผมก็คิดว่าหนึ่ง cycle มันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่มันเป็นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคูณ สามจุดแปด เราจะได้ สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอดีบังเอิญว่ามันเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยนะ ผมก็ว่า เอาถ้าเป็นอย่างนี้เหรอถ้าผมผมรู้ว่าเป็นอย่างนี้เหรอผมก็จะ ไม่ขับเร็วหรือว่า ไม่ขับเร็ว ที่จริงเราขับช้ากว่าปกตินะที่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ limit เราขับช้ากว่าปกตินะ แล้วก็ที่อื่นเราก็ขับเร็วเท่าคันอื่นแต่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องขับ ยิ่งช้ากว่านี้ต้องขับแบบประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงช้ากว่าคันอื่น เพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าน้อยลงแล้วถ้าเราใช้ไฟฟ้าน้อยเราก็ไม่ต้องชาร์จเยอะแล้วก็แปลว่าเราก็จะได้ขับเต็มแบบ หนึ่งพัน กิโลเมตรก่อนเราเจอ limit เพราะว่า limit อันนี้มันทำให้มันชาร์จช้ามากเราจะเสียเวลาช้ามากเลยถ้าเทียบกับว่าเราขับช้าลง นิดหน่อย <coughs> แล้วก็เราจะไปถึงช้าลงนิดหน่อยแค่นั้นนะ แต่ว่าตอนเราขับ เราบังเอิญที่เราขับ หนึ่งพัน กิโลเมตร สองวันก่อนที่เรารับรถแล้วก็ขับไปออสโลแล้วก็ขับจากออสโลไปกับครอบครัวนั่นน่ะ มันใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ เอ่อมันก็แบบ เราให้เวลาให้รถมัน cool down นะครับเพราะว่ามันจะใช่ทุกชั่วโมงมันจะ cool down เราจะเรานะ เอ่อมันนั่นน่ะ punishment point มันจะหายไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นอ่ะผมก็ได้คำนวณตอนนั้นแล้วก็ผมก็คำนวณว่ามันเป็นประมาณเราได้เติมสัก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่ามันจะมีปัญหาแล้วก็ชาร์จช้าผมก็ว่าอ๋อมันอาจจะ work อย่างนั้นที่จริงเข้าใจผิดตั้งแต่แรกแล้วนั่นอ่ะ ก็ แปลว่าตอนนี้นะ ตอนระหว่างเราขับจากมอลเมอร์ไปเฮลซิงบอยมันก็จะ cool down นิดหน่อยสักครึ่งชั่วโมงกว่านะแล้วก็แปลว่าตอนเราไปถึงเฮลซิงบอยเราคงจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์แบบ หนึ่งนาทีมั้งแล้วมันก็จะ ถึงห้าสิบกิโลวัตต์ คงจะเป็นอย่างนี้อ่ะถ้าเราเข้าใจถูกต้องนะกับ Toyota อัลกอริทึมเป็นยังไงอ่ะ <laughs> ฮานี่บ่เฮ้ย All right, we are charging. Nine minutes past five we start. Let's see.
Oh shit. <sighs> Well, well, well. โอ้โห เมื่อกี้เรามี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ เราเติม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใช้เวลา สิบสี่ นาทีมันโคตรช้าเลยนะเนี่ย <laughs> ก่อนนี้มันเราชาร์จแบบ สองสาม เท่าเร็วกว่านี้นะครับ <laughs> โอเคเออไม่เป็นไร แล้วก็เนี่ย ผมก็ยังคิดอยู่นะว่า โอเค เราขับมาถึงนี่เกือบ แปดร้อย กิโลเมตรนะกว่ามันจะเริ่มช้านะครับ ถ้าเราขับช้ากว่านี้นะ มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แล้วก็แปลว่าเราอาจจะขับได้สักไม่รู้อะประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรกว่ามันเริ่มจะชาร์จช้า เราก็แค่ต้องชาร์จอีกนิดหน่อย แล้วก็ จบ หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่ว่าถ้าเราขับช้าลงนะ เราจะมาถึงที่นี่หรือว่าเราจะครบ เก้าร้อย กิโลเมตร ช้ากว่าตั้งเยอะ มันเป็นแบบ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าแล้วนะ มันต่างกันเยอะมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าถ้าเราจะ redo ทำซ้ำแล้วก็ขับช้า เอ่อมันอาจจะไม่ต่างกันเยอะ มันอาจจะเร็วขึ้นอีกแค่ สิบห้า นาที หรือว่าไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นอ่ะที่เรา test ตอนนี้อ่ะมันก็ ดี อยู่แล้วนะ มันไม่ใช่จะแบบว่า ต่างกันเยอะมากถ้าเราจะ test อีกทีหนึ่งเพราะเพราะฉะนั้นผมก็คงไม่ test อีกทีหนึ่งก็เราก็ช่างมันเราก็ใช้ไปอย่างนี้นะครับนั่นน่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะเข้าไปใน Circle K แล้วก็หาอะไรกินแล้วก็ไม่ต้องรีบ แล้วก็เช็คดูนะว่า ใช่โอ้มันเริ่มช้าๆแล้วว่ะฮะ เราจะต้องดูเนี่ยถ้าถ้ามันเริ่มช้านะช้าไปนะ เราน่าจะไปที่อื่นนะครับแต่ว่า สี่สิบ กว่ากิโลวัตต์มันก็ยังโอเค ish แต่ว่าถ้ามันเริ่มเป็นแบบ ยี่สิบ กิโลวัตต์ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นั่นช้าไปเราก็ต้องย้ายไปชาร์จที่อื่นเราก็ต้องชาร์จบ่อยหน่อย <laughs> ตอนนี้เราชาร์จได้ ยี่สิบสาม นาทีแล้วก็มันเริ่มชาร์จช้าลงนะครับ แล้วเราก็ไม่น่าจะอยู่ในนานไปนะ ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีไฟฟ้าพอนะขับ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรไปฮอลมสตอร์แล้วก็ไปชาร์จที่ Supercharger <laughs> โอเค let's go เรามาถึง Halmstad Supercharger นะ มีที่ชาร์จปันเลอะเลยเนี่ย ซุปแต่ว่า เราได้แค่ สี่สิบสอง กิโลวัตต์ฮะ มันช้ากว่าเมื่อกี้นี่นะ เออ โอเค แล้วอันนี้ขนาดผมพยายามจะขับช้าหน่อยนะ ก็ต่อไปเราก็ขับเร็วนะ ก็ชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ขับเร็วๆนะเออ จะได้ถึงเร็ว สุด เรามาถึงเอ่อ Ionity Varberg นะครับ แล้วตอนนี้เรารับ สี่สิบห้า กิโลวัตต์อู้โยฮู แล้วก็เราต้องชาร์จอีกนิดหน่อยอ่าโอเค โอเค ตอนนี้อันนี้มันน่ารำคาญหน่อยนะ ตอนเราใช้เนี่ย my mode อะไรนะมันชื่ออะไรนะ my room mode ตอนเรากำลังชาร์จนะเราไม่เห็นว่ากิโลเมตรใต้เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจำได้มันเป็น เก้าร้อยหกสิบไม่ก็เก้าร้อย เท่าไหร่นะ ประมาณ เก้าร้อย สี่สิบ กิโลเมตร เก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรมานั่นน่ะ โอเค เราต้องขับอีกสัก หกสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะขับไปที่ห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จแล้วก็ไปชาร์จที่นั่นน่ะ แล้วก็เราจะได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรอีกไม่นานนะ แล้วผมก็คำนวณว่าเราต้องชาร์จอีกเท่าไหร่ แค่นั้นน่ะ เป๊ะเลย <laughs> แล้วเราดูนาฬิกานะ เราเราเริ่มสองทุ่มสามสิบแต่ว่าเรามี สี่ นาทีที่เราต้องหักเวลา เพราะว่ามันมี เขาซ่อมถนน สี่ นาทีนะสองไม่สองนาทีหนึ่งครั้งแล้วก็อีกสองนาทีขากลับ เราก็ต้องหักอันนั้นไป แล้วก็กลายเป็นตอนนี้เราใช้เวลาสัก สิบ ชั่วโมงเอ้ยเราใช้เวลาสัก สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ สิบ นาทีนะครับ แล้วคราวนี้เราน่าจะใช้เวลา ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่มันจะเร็วกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะ ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนมันโคตรช้า <laughs> Alright ตอนนี้รอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็เนี่ย ผมได้เช็คดูนะว่ารถคันนี้มัน underreport ระยะทาง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราต้องนับถึง เก้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ มันจะเป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรนะ แล้วก็วันนี้นะ มันเป็นวันที่ สิบแปด เมษแล้วก็มันเป็นวันวันหยุดนะที่นี่อ่ะแล้วมันคิดว่ามันเป็นวันหยุดทั่วยุโรปนะครับ ก็ดีนะ มันจะได้ไม่ค่อยมีรถเยอะนะ โอเค สู้ๆ ขับอีกนิดหน่อย แล้วก็จะครบ หนึ่งพัน Alright, let's do the countdown. Nine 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 one, nine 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 two, nine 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 three, nine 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 four, nine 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 five, nine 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 six, Nine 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 seven, nine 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 eight, nine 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 nine. <laughs> One thousand time eight twenty-four plus ding, eleven hours and fifty minutes. Whoa! Two and a half hour improvement. The slow clap for Toyota. โอเค แล้วก็เราเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้อ่ะมันตั้ง สอง ชั่วโมงครึ่งนะ เร็วขึ้นนะครับ ก็ดีนะ เพราะว่าที่จริง limit เมื่อก่อนนะมันมันแย่มาก มันมันเวอร์ไปนะ แล้วตอนนี้ที่ limit ที่มันแบบเพิ่มขึ้น มันก็คงไม่ทำให้แบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วขนาดนั้นหรอก แล้วก็ แต่ว่าเราเห็นว่าเมื่อก่อนนะครับ มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ แต่ว่าอันนั้นอะเมื่อก่อนมันโชว์ผิดนะ มันโชว์ สิบเปอร์เซ็นต์มากกว่ามากไป เพราะมันโชว์ charging loss นะ แล้วก็แปลว่าที่จริงถ้าเมื่อก่อนถ้าเรา correct นะ มันจะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร มันก็มากกว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้มันอากาศร้อนกว่า แล้วก็ ผมก็คงสงสัยว่า โตโยต้าเขาแค่เปลี่ยนซอฟต์แวร์เขาไม่ได้ทำให้รถมันใช้ไฟฟ้าน้อยลง เขาไม่ได้ทำให้ efficiency ของมอเตอร์หรือว่าอะไรมันดีขึ้นนะครับ เพราะน่ะมันแค่โชว์ ถูกต้องนะครับ แต่ว่า เอ่อสิบสอง ชั่วโมง หรือว่าประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอะ ถ้าเทียบกับคันอื่นนะเออ โอเค Model S พี แปดสิบห้า ก็ เออมันเป็นรถเก่านะ สิบ ปีแล้วนะมันชาร์จช้าแบบถาวรนะครับนั่นนะ แล้วก็เอ่อ e-tron ห้าสิบ นี่ก็ไม่รู้นะเออโอเค มันก็ใช่ e-tron ห้าสิบ e-tron ตุ้ยแต่มันเป็น เอส ยู วี นั่นก็ใหญ่กว่านี้หน่อย เออหรือว่าคันอื่นนี่เป็นรถตู้ อี คิว วี แต่ว่า I-Pace I-Pace มันก็ช้าเนี่ย ช้ากว่าคันนี้นะ ขนาด I-Pace ไม่มีปัญหากับชาร์จเพียงแต่ว่ามันชาร์จช้าตลอดขนาดประมาณประมาณ แปดสิบ กิโลวัตต์ มันไม่ได้ชาร์จเร็วนะ I-Pace นะครับ ก็ โอเค ผมว่า สิบสอง ชั่วโมง มันก็ไม่ได้แบบดีมากนะครับ มันต่ำกว่าเฉลี่ยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก สิบสี่ ชั่วโมงครึ่งเมื่อก่อนนี่อันนั้นนี่แบบ เออไม่ได้ไม่ผ่าน แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะ ถ้ามันจำเป็นก็ใช้ได้ แล้วก็ผมก็สงสัยว่า ส่วนใหญ่คนที่ขับโตโยต้าก็คงไม่ได้ขับเร็วไป แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรเยอะ แล้วก็เขาคงไม่ได้ขับแบบ พัน กิโลเมตรต่อวันเขาอาจจะขับ ห้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็พักหน่อย แล้วก็ มันก็จะ cool down แล้วก็ค่อยขับอีกวันหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องขับแบบติดติดติดกันติดกันตั้งหลายวัน กว่ามันจะเริ่มมี limit แล้วก็อาจจะเจอ limit วันที่ สาม หรือวันที่ สี่ ถ้าเดินทางไกลบ่อยหรือว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันมีอีกอย่างที่ผม <laughs> ไม่รู้นะคือ ที่มัน rapid gate วันนี้อ่ะ มันเป็นมันจะทำให้เราได้ punishment point เยอะขึ้นไหม หรือว่ามันเป็นยังไง หรือว่าน้อยลงเพราะว่าเราชาร์จช้ากว่าปกติ เนี่ยผมก็อยากจะรู้นะว่า Toyota เขาแบบเขาอัลกอริทึมมันมันคิดยังไงนะ เพราะว่า มันมันไม่ดีนะถ้ามันถ้ามันทำให้มันได้ punishment เยอะขึ้น แปลว่าใครที่ใช้รถที่เมืองไทย มันจะ throttle เร็วกว่าเราที่นี่นะครับ ก็แล้วก็เรา control ไม่ได้หรอก cooling ของแบตเตอรี่เนี่ย รถมัน control เองนะครับ ผมก็จะส่งอีเมล แนะนำตั้งหลายอย่างนะว่า Toyota เขาน่าจะเปลี่ยนอันนี้อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนนั่นแหละเขาก็ต้องคิดตัวเองว่าอันไหนที่มันควรจะเปลี่ยนและอันไหนที่มันจะ ทำให้มันดีขึ้นหรือว่าเนี่ยนะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า cooling มันไม่ค่อยดีมันน่าจะดีกว่านี้นะครับและสำหรับคนไทยนี่มันก็อาจจะแย่นะเพราะว่าที่เมืองไทยมันร้อนนะประมาณนั้นนะ ก็ ประมาณนี้แต่ว่าผมผมว่า รถอันนี้โอเคมันไม่ได้แย่มากมันเป็นแบบประมาณกลางๆนะครับ เบาะก็โอเคไม่ใช่แบบสุดยอดนะครับเก็บเสียงก็โอเคไม่ได้สุดยอดนะครับ Infotainment ก็จะได้มันก็ไม่ได้แบบแย่แต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหประมาณนั้นนะมันก็ประมาณกลางๆนะครับเหมือนกันนะทุกอย่างมันก็ประมาณโอเคนั่นนะแล้วก็อันนี้มันก็อาจจะเป็น Toyota Toyota มันไม่เคยเป็นแบรนด์ที่มันจะแบบดีที่สุดสุดๆมันก็เป็นสำหรับแบบคนที่คนธรรมดาที่ ฮะนี่บอกให้มันหยุดชาร์จแต่ละ ไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับรถหรือว่าเป็นกับชาร์จเลยตอนนี้เมื่อกี้นี่ก็หยุดชาร์จครั้งหนึ่งแล้วนะก็ tritium charge <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องออกไป start ชาร์จอีกทีหนึ่งเพราะมันจำเป็นต้องชาร์จตอนนี้นะครับแต่ว่าโอเคก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ